แม่
เดี๋ยว ยืมไปขายตำรวจจะจ่ายค่าได้ด้วย
โอ้ เฮ้ยคนมานี่ดิ เมื่อตอนสัก4:30เนี่ย ขณะที่บ้านเนี่ยไม่มีใครอยู่นะครับเพราะว่าทุกคนออกไปข้างนอกหมดก็ มีพยานเห็นรถคันหนึ่งเป็นรถโตโยต้าอัลติสสีขาว
อืม
วิ่งจากด้านขวาเนี่ยไปซ้ายนะครับมาจอดบริเวณหน้าบ้าน
อืม อืม
แล้วก็มีเปิดกระจกลงแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
อืม
นะฮะ ก็เป็นปลอกเนี่ยกระเด็นตกพื้นนี่พยานก็กลัวรถจะทับก็เลยหยิบปลอกวางไว้หน้าบ้านนะฮะปลอกอยู่นี่ครับ
อืมอืม
แค่นั้นแล้วคนร้ายก็ขับหลบหนีไปไม่ทราบว่าเป็นชายหรือหญิงและกี่คน
แล้ววิถีกระสุนเป็นไงมีไปโดนอะไรไหมื
ค อดูเมื่อกี้เรามามันมืดแล้วฮะ6 โมงกว่าก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าดูทีแต่ถ้าที่ตอนเนี้ย
เรียกพิสูจน์หลักฐานมายัง
เรียก
มาแล้วครับมาแล้วครับอยู่นี่ครับ
ที่ตอนเนี้ยยัง
อ๋อเดี๋ยวช่วยดูหน่อยนะ มันตรงจุดไหนเดี๋ยวให้พยานเขาชี้ว่าของ
อย่างที่บอกอะ จอดรถแล้วได้ยินเสียงปืนปั้งแค่นั้นเอง
พยานคนไหน พยานอยู่ไหน
นี่
คนนี้ใช่ไหม
อยู่ตรงนี้ครับรถวีโก้จอดอยู่แล้วรถไปจอดตรงนี้ครับสีขาวเป็นออติสสีขาว
อ่า ข้างหน้านี่เลย
ครับผม
สีขาวกทเห็นไหม
ไม่น่าผมมองไม่เห็นนะลองมาถามบ้านราคาดูอาจจะเห็นก็ได้ราคาเนี่ย
แล้วเห็นยังไงบ้าง
ก็เป็นรถก็เห็นเป็นรถออติสสีขาวครับ
อ่า
ทะเบียนผมมองไม่ทัน
ไม่ทันติดฟิล์มไหม
ติด มันก็ดังปังมาสุนก็เด้งออกมาผมถึงรู้เป็นปืน
กระสุนมันก็เด้งมาตรงไหน
อยู่นี่
อาชีพ
ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อย
ตรงนี้เลยเหรอ
ครับผม
ตรงที่รถ ตรงนี้ใช่ไหม
ที่จอดอยู่แต่มันไม่ได้รถเขาก็จะออกไปหน่อยนะไม่ได้เจอจอดข้างถนนนะก็จะออกไปหน่อยประมาณกลางถนน
แล้วคุณจอดตรงไหน
รถผม
รถคุณมาทำอะไรที่นี่
บ้านผมหลังนี้ครับ
ฮะ
บ้านผมหลังนี้ครับ
อ๋อบ้านอยู่แถวนี้คุณจอดรถอยู่นี่พอดีใช่ไหม
ครับผมแล้วผมก็ลงมาพอดี
ลงมาก็เห็น
ลูกสาวอยู่
ใช่ไหม
ครับผม
ก็
เนี่ยรถ
ตอนนั้นประมาณสักกี่โมง
มันเกิดรถมันทับ
4:30 4 โมง
พยานเขาก็เลยหยิบ
เขาเปิดกระจกว่า
มาให้วางของ
เปิดข้างๆ
เปิดขนาด
38 38ซุปเปอร์ใช่ไหม 38ซุปเปอร์
38ซุปเปอร์ 8ซุปเปอร์
แล้วตรงเนี้ยที่เห็นตรงเนี้ยนะ
ครับ
ยิงมานัดเดียว
ให้นายอำเภอ
ปังเดียวลูกติ๊กออกมา
ดูให้พยาน
กระเด็นออกมากระเด็นมาตกแถวไหน
จับได้เหรอ
มันจับกันหลายคนแล้วพี่
จับ
พยานจับไปก่อน
บ้านก่อนแล้วถึงจะมาวางนี่อ่ะ
เมื่อกี้ผมมาให้เขาแล้วเขามาวางนี่เอง
เอามาให้เขาใช่ไหมอ้าวโอเคโอเคขอบคุณมาก
เอาลูกปืนอยู่ไหนลูกปืนลูกปืนลูกปืนมาวาง
นะ ไหนดูสิปลอกกระสุนปืนนี่ตกอยู่ที่พื้นตอนนี้เราเก็บมาได้นะฮะแต่ดูแล้วเนี่ยไม่มีคนอยู่ที่ในบ้านครับ ครับ ก็อันนี้ยังไม่ทราบสาเหตุนะฮะ ก็มีรถมาจอดหน้าบ้านแล้วก็ยิงเข้ามาหนึ่งนัดเท่านั้นนะครับ ว่าเนี่ยฮะเราก็ยัง
ค่ะ ท่านช่วยเล่าเหตุการณ์หน่อยได้ไหมคะว่าเหตุการณ์
ก็อันนี้จากพยานก็คือเห็นมีรถมาอยู่ใช่ไหมฮะค่อยๆเคลื่อนมาแล้วก็มีเสียงปืนแล้วก็มีปลอกกระสุนกระเด็นออกมา แล้วขับรถก็ขับเคลื่อนไปซึ่งขณะนี้เรายังไม่ทราบสาเหตุว่ามันอะไรยังไงแน่นะฮะก็กำลัง หาดูว่าตอนนี้ก็คงจะต้องเช็คเกี่ยวกับกล้องวงจรปิดบริเวณนี้อีกทีนึงนะครับ
ค่ะ น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของ
เบื้องต้นนี้น่าจะเป็นเจตนายิงเข้ามาหรือเปล่าหรือว่า
ยังไม่ทราบฮะอันนี้เรายังยืนยันอะไรไม่ได้เพราะว่าเราก็ยังไม่ทราบว่าเขาเพราะรถคันนี้มาเนี่ยเท่าที่สอบถามพยานก็คือเคลื่อนมาช้าๆ
ค่ะ
แล้วก็ว่าพอได้ยินเสียงปั้งก็บอกกระสุนกระเด็นออกมาใช่ไหม เดี๋ยวไปสอบก่อน
เดี๋ยวไปสอบปากคำครึ่งชั่วโมงเสร็จกินข้าวยัง
เดี๋ยวเร็วไป กินแล้วครับ
ไป